น้องกฤษ ดูที่มีปลาเปล่าปลาปลา
เพื่อนสวยมากเลย ตอนนี้เป็นเวลาประมาณเกือบสี่โมงนะคะ โอ้เขาปล่อยน้ำแรง
โอ้แรงมาก โอ้โห
โอ้เพื่อนๆ ดูน้ำ โอ้ยบ๊ายบาย
ไปแล้วสวัสดีค่ะด่านขุน้
โอ ย
โอ้โหน้องกิตกำลังจะเข้าไป ดูเขื่อนขุนด่านนะครับน้องกิต ไปกับคุณยายครับนั่งกับคุณยาย นี่ครับตั๋วคนละสามสิบบาทนะครับ
บรรยากาศดีมากเลยเพื่อนๆ ชอบไหม โอ้ ใช่ในน้ำจะมีปลาลูก โอ้โห ว้าวอันนี้คือเขื่อนขุนด่านนะคะเพื่อนๆ ว้าว น้ำ
ท่านใดที่มีกล้องถ่ายรูปนะครับเตรียมหยิบกล้องถ่ายรูปของท่านขึ้นมานะแล้วถ่ายรูปวิวด้านล่างนะครับท้ายเขื่อนของเราขวามือของท่านนะจะสวยงามมากนะท่านใดมองไม่เห็นนี้ก็สามารถลุกขึ้นยืนถ่ายรูปได้นะ จะได้ภาพและวิวที่สวยงามนะครับ ครับสวัสดีนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะเข้าสู่เขื่อนขุนด่านปราการชลนะฮะเขื่อนคอนกรีตบดอัดนะครับที่ยาวที่สุดในโลกเลยนะ อามองไปข้างล่างขวามือของท่านนะก็จะเห็นหลังคาสีแดงติดกับสันเขื่อนเรานี่คือโรงไฟฟ้านะเป็นโรงไฟฟ้าพลังน้ำขนาดสิบเมกะวัตต์นะตอนนี้ก็อยู่ในช่วงกำลังผันน้ำขึ้นมาเป็นกระแสไฟฟ้านะฮะส่วนด้านล่างนี้ก็จะเป็นจุดลงเล่นน้ำของเขื่อนเราตั้งแต่สะพานเลยนะร่องแก่งเรือยางระยะทางเนี่ยเกือบสิบกิโลเลยนะแล้วก็จะเป็นจุดลงเล่นน้ำด้วยนะครับเล่นน้ำก็ได้ตลอดทั้งวันเลยนะอ่าเด็กๆก็เล่นได้ไม่เป็นอันตรายนะ เล่นน้ำได้เช้ายันมืดเลยนะฮะ ส่วนที่รถรางเราจะผ่านนะครับนี่คืออาคารระบายน้ำล้นหรือเรียกว่าสปิลเวย์มีทั้งหมดเนี่ยสี่บานระบายด้วยกันนะทางเขื่อนของเราเนี่ยก็ได้เปิดน้ำนะฮะลงสู่ลำน้ำเดิมก็คือแม่น้ำนครนายกข้างล่างนี้
วิวสวยมากเลยเพื่อนๆ
เพื่อไปผลักดันน้ำเค็มออกสู่ทะเลช่วยเหลือเขื่อนบางปะกงนะตรงบางน้ำเปรี้ยวนะฮะ
น้องกิตตื่นตาตื่นใจ เลย
เอาก่อนอื่นนะครับก็มาฟังประวัตินะและความเป็นมาของเขื่อนขุนด่านปราการชลกันก่อนนะ
น่ามามากเลยนะ
ก่อนที่จะมีเขื่อนแห่งนี้เมื่อก่อนนี้ก็จะมีฝายนะชื่อว่าฝายท่าด่านสร้างกันระหว่างช่องเขาของด้านซ้ายมือของท่านนะแต่ว่าตอนนี้น้ำท่วมแล้วไม่สามารถมองเห็นฝายเดิมได้นะฝายเดิมเนี่ยรองรับน้ำมาจากน้ำตกเหวนรกนะในเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะที่เห็นน้ำมาทั้งหมดเนี่ยนะน้ำมาจากน้ำตกเหวนรกเป็นต้นน้ำของเขื่อนแห่งนี้พอช่วงหน้าน้ำนะหรือว่าหน้าฝนนะครับฝายเดิมเนี่ยนะก็ไม่สามารถที่จะรองรับหรือว่าเก็บกักน้ำไว้ได้เป็นจำนวนมากๆนะก็เลยทำให้น้ำเนี่ยล้นฝายออกไปแล้วก็ไปท่วมจังหวัดนครนายกและจังหวัดใกล้เคียงเนี่ยทุกปีเลยนะพอช่วงหน้าแล้งเนี่ยก็เก็บกักน้ำได้น้อยไม่เพียงพอต่อการเพาะปลูกนะของเกษตรกรในพื้นที่ในจังหวัดนครนายกก็เลยทำให้เกิดปัญหาภัยแล้งนะครับดินเปรี้ยวต่างๆนะ
นี่อันนี้เขื่อนน้ำล้น เขื่อนน้ำล้น วิวสวยมากเลยเพื่อนๆดู
เกษตรกรนี่ได้รับความเดือดร้อนเป็นจำนวนมากนะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะนะในรัชกาลที่เก้าเนี่ยนะพระองค์ท่านนะครับทรงมีโครงการนะอันเนื่องมาจากพระดำรินะฮะให้กรมชลประทาน
โอ้ มีภูเขาหลายลูก
เกดชอบไหมลูก
นะครับสร้างเขื่อนขุนด่านปราการชลแห่งนี้ขึ้นมานะ
ชอบ
เขื่อนแห่งนี้นะครับเริ่มดำเนินการก่อสร้างนะเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับก่อสร้างโดยบริษัทกิจการร่วมค้า พี ซี วี เค นะกรมชลประทานเนี่ยเป็นผู้ดูแลในการก่อสร้างนะฮะใช้งบประมาณในการก่อสร้างทั้งสิ้นเนี่ยนะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสาม ล้านบาทนะ เขื่อนแห่งนี้นะก่อสร้างโดยการนำเอาขี้เถ้าลอยหรือว่าขี้เถ้าลิกไนท์นะมาจากโรงไฟฟ้าแม่เมาะจังหวัดลำปางนำขี้เถ้าตัวนี้มาผสมกับคอนกรีตนะแล้วก็มาบดอัดนะฮะเหมือนบดถนนลาดยางของเรานะเป็นชั้นชั้นชั้นขึ้นมานะก็เลยได้ชื่อว่าเขื่อนคอนกรีตบดอัดนะหรือว่า อาร์ ซี ซี Dam เป็นเขื่อนแรกเลยนะของประเทศไทยนะฮะที่สร้างโดยระบบเขื่อนคอนกรีตบดอัดนะโดยไม่มีเหล็กเส้นหรือว่าตอหม้อเลยนะเขื่อนแห่งนี้นะครับ
น่าอยู่กันนะแถวเนี้ย
เครื่องรางเราวิ่งอยู่ตรงนี้นะครับเหล็กแม้แต่เส้นเดียวเนี่ยก็ไม่มีนะมีแต่ขี้เถ้าคอนกรีตเท่านั้น
อ่า
ผสมกันแล้วบดอัดจะเป็นรูปเขื่อนเนี่ยนะฮะความยาวนี่นะครับตลอดแนวสันเขื่อนเลยนะ สองพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ เมตรหรือว่าสองกิโลครึ่งยาวที่สุดในโลกนะความสูงจากพื้นดินนะเก้าสิบสามเมตรด้วยกันนะครับมองไปข้างล่างเนี่ยเหมือนเราอยู่บนเฮลิคอปเตอร์เลยนะสูงมากนะ ความกว้างตัวสันเขื่อนนะครับฐานข้างล่างกว้างสุดนะแปดสิบเก้าเมตรแล้วก็ slope ขึ้นมานะจนถึงที่รถรางเราวิ่งอยู่ตรงนี้ก็อยู่ที่ความกว้างแปดเมตรด้วยกันนะ เอาทีนี้มองไปด้านหน้ารถรางเรานะครับก็จะเห็นพระบรมฉายาลักษณ์นะของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ค่ะ
ในรัชกาลที่เก้านะ
ค่ะ
ที่พระองค์ท่านทรงเสด็จมาวางศิลาฤกษ์เขื่อนแห่งนี้และพระองค์ท่านทรงยืนทอดพระเนตรนะการสร้างเขื่อนด้วยพระองค์ท่านเองนะครับณที่ความสูงแปดสิบเมตรนะเมื่อวันที่สองนะมิถุนายนปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่นะฮะหลังจากเริ่มทำการก่อสร้างเขื่อนมาประมาณสองปีนะ เขื่อนแห่งนี้นะครับสร้างแล้วเสร็จนะเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนะฮะใช้ระยะเวลาในการก่อสร้างทั้งสิ้นเนี่ยห้าปีด้วยกันนะครับ
น่าหนักได้อะไร สบาย
แล้วก็เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้านะฮะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้าเนี่ยนะพระองค์ท่านทรงพระราชทานนามนะเขื่อนแห่งนี้นะ
ไม่น่าอยู่นะนะ
ชื่อว่าเขื่อนขุนด่านปราการชล เพื่อเป็นเกียรติประวัตินะแก่เจ้าเมืองนครนายกในสมัยกรุงศรีอยุธยา นั่นก็คือเจ้าพ่อขุนด่านนะหรือว่าท่านขุนหาญพิทักษ์ไพวันเป็นเจ้าเมืองนครนายกในสมัยของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะฮะ
เนื้อขุนด่าน
อาทีนี้มองไปข้างล่างขวามือของท่านนะที่เห็นอยู่ด้านล่างทั้งหมดนะไม่ใช่รีสอร์ทหรือว่าบ้านจัดสรรนะฮะแต่เป็นอาคารสำนักงานนะของเขื่อนขุนด่านปราการชลนะฮะ
โอ้โห
น่าอยู่มากๆเลย
รวมถึงบ้านพักของเจ้าหน้าที่นะแล้วก็จะมีบ้านพักรับรองนะให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเข้าไปพักได้ด้วยท่านใดสนใจอยากจะเข้าพักก็สามารถติดต่อได้นะที่สำนักงานของเขื่อนเราโดยตรงนะฮะ อ่ามองไปเนี่ยก็จะเห็นนะครับบ้านพักของผมนะหลังนู้นเห็นไหมฮะกำลังทำกับข้าวอยู่เลย
โอ้โห
โอ้โห
ทอดไข่เจียวอยู่ข้างล่างนั่นน่ะเห็นไหมฮะ เจ้าที่ของเราก็อยู่กันข้างล่างนี้นะเราก็อยู่อย่างลำบากเลยนะฮะทุกวันนะหลังเลิกงานตอนเย็นเนี่ยก็ต้องมานั่งเลี้ยงช้างกันอีกนะฮะ อ่าวันละสามขวดบ้างนะหกขวดบ้างนะเลี้ยงกันทุกวันเลยนะสงสารชีวิตเจ้าที่เรา ช่วงนี้เสือกับสิงแพงมากนะเลี้ยงไม่ค่อยได้เลี้ยงได้แต่ช้าง อาทีนี้มองไปช่องของด้านซ้ายมือนะที่เห็นเขาทั้งหมดนะนี่คือเขตแดนแห่งชาติเขาใหญ่ฝั่งนครนายกนะ ส่วนด้านหน้ารถรางเราเนี่ยก็จะติดกับปราจีนบุรีเป็นเขตแดนแห่งชาติเขาใหญ่ปราจีนบุรีเป็นพื้นที่ติดต่อกันนะเขตแดนแห่งชาติเขาใหญ่นะฮะก็จะมีพื้นที่ติดต่อกันทั้งหมดเนี่ยสี่จังหวัดด้วยกันนะ มีปราจีนบุรีนครนายกนครราชสีมารวมถึงสระบุรีนะฮะ ส่วนเขาลูกเล็กๆกลางเขื่อนเนี่ยนะไม่ใช่ของเขตอุทยานนะแต่เป็นของเขื่อนเราเองเนี่ยครับ รู้กันหรือเปล่าครับว่าชื่อเขาอะไรนี่นะเขาลูกเล็กๆกลางเขื่อนเนี่ยนะ ชื่อว่าเขาไม่รักเรา นะอ่าเลยถูกลอยเกาะอยู่กลางเขื่อนนะนะเขาไม่รักเรานะเรารักเขาก็พอ ส่วนช่องเขาด้านหน้ารถรางเราก็เป็นทางเดินลงมากินน้ำของสัตว์ป่านะในเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เนี่ยนะจะลงมากินน้ำที่เขื่อนที่ช่องเขาด้านหน้ารถรางเราเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นหมูป่ามีกวางมีกระทิงนะลงมากินน้ำไม่ได้เห็นกันนะ อาทีนี้มองไปด้านหน้ารถรางเราจะเห็นหน้าผาสูงเลยนะทางเขื่อนเนี่ยก็เลยต้องสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กขึ้นไปนะเพื่อกันดินสไลด์หรือว่าถล่มลงมานะฮะ ก็สิ้นสุดระยะทางของเขื่อนเราเท่านี้นะสองกิโลครึ่งหรือว่า สองพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ เมตรเท่านี้นะครับ
ร้านน่ารักจัง
เห็นไหมครับเผลอแป๊บเดียวนะหมดกันไปแล้วนะครับคนละสิบห้าบาทนะอ่าเดี๋ยวขากลับอีกสิบห้าบาทนะ ช่วงนี้โปรโมชั่นนะฮะท่านใดเดินกลับเนี่ยเราคิดครึ่งราคานะสองกิโลครึ่งเนี่ย อันนี้ก็ผัดกันร้อนแล้วนะเมื่อกี้ฝั่งนี้ร้อนแล้วคราวนี้ฝั่งนี้ร้อนบ้างผัดกันร้อนเราไม่เอาเปรียบกันร้อนกันทั่วถึงนะ <laughs> มองย้อนกลับไปด้านหน้ารถรางเราเนี่ยวิวทัศน์สวยงามมากนะครับภูเขาเนี่ยล้อมรอบเขื่อนเราเลยนะ อ่าบริเวณเขื่อนขุนด่านปราการชลก็จะเป็นพื้นที่สีเขียวนะเพราะฉะนั้นอากาศจะดีมากยิ่งตอนเช้าๆนะอากาศบนสันเขื่อนของเราเนี่ยจะเท่าเขาใหญ่นะอากาศจะเย็นหมอกจะลงนะตอนเช้าๆนะ มองไปด้านขวามือนะครับก็จะเห็นทุ่นลอยสีส้มๆนะตลอดแนวสันเขื่อนของเราเลยนะหลายท่านเลยสงสัยว่ามีไว้ทำอะไรนะใช่อวนดักปลาหรือเปล่านะครับไม่ใช่นะทุ่นลอยเด่นอยู่ด้านขวามือนะทางเขื่อนเราก็มีไว้ดักพวกท่อนไม้นะกิ่งไม้ต่างๆนะ
ต้อง action
ที่ลอยมากับน้ำป่าน้ำตกเหวนรก เพื่อป้องกันนะไม่ให้ท่อนไม้และกิ่งไม้เหล่านี้นะเข้าไปติดขัดประตูบานระบายน้ำ
น้องกินสนุกไหมคะ
เวลาเปิดปิดประตูบานระบายน้ำจะทำให้เกิดความเสียหายกับเขื่อนเราได้ ทุ่นลอยนี้ก็จะมีประโยชน์อีกอย่างหนึ่งนะทางเขื่อนของเราเนี่ยก็ไว้เป็นเขตอนุรักษ์พันธุ์ปลาด้วยนะจะไม่ให้ชาวบ้านว่านักท่องเที่ยวนะเข้ามาหาปลาในเขตแนวทุ่นลอยนี้นะครับ เพราะเราจะไว้เฉพาะเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ย หากินกันเองเท่านั้นนะในทุ่นลอยนี้ให้ชาวบ้านการนอกทุ่นลอยไปแบ่งโซนกันไปนะเพราะปลาส่วนใหญ่นะครับจะอยู่ในทุ่นลอยเนี่ยนะฮะ คุณเล่นนะอนุรักษ์พันธุ์ปลาบึกไว้ให้นักท่องเที่ยวได้ดูปลาบึกกันนะฮะแล้วให้เจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยเอาปลาบึกเนี่ยไปเลี้ยงช้างข้างล่างด้วยนะ เพราะช้างที่เจ้าหน้าที่เลี้ยงไว้เนี่ยชอบกินปลาบึกมากไม่ว่าเป็นปลาบึกต้มยำผัดฉ่าหรือว่าลวกจิ้มนะ อันทีนี้ก็มาดูวิวทิวทัศน์ทางด้านซ้ายมือของท่านนะครับวิวทัศน์ด้านซ้ายมือก็จะสวยงามมากเช่นเดียวกันท่านใดกลัวความสูงนะอย่ามองลงไปข้างล่างนะให้มองด้วยระดับสายตาวิวทัศน์สวยงามมากนะครับ ทีนี้มองไปข้างล่างซ้ายมือนะ ช่วยเหลือเกษตรกรเนี่ยกว่า เก้าพัน ครอบครัวเลยนะกินพื้นที่กว่า หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน ไร่นะฮะ ตั้งแต่เขื่อนแห่งนี้สร้างเสร็จนะน้ำเนี่ยไม่เคยท่วมจังหวัดนครนายกเลยนะครับ เพราะว่าเขื่อนเราเปิดให้ไปท่วมที่อื่นหมดเลยนะนครนายกเลยไม่ท่วมนะ เพื่อเกษตรกรนี้ได้ใช้น้ำได้ตลอดทั้งปีเลยนะ ตอนเขื่อนแห่งนี้จะสร้างเสร็จนะฮะเกษตรกรเนี่ยทำนาได้ปีละหนเดียวเองนะพอเขื่อนนี้สร้างเสร็จแล้วนะครับเกษตรกรทำนาปีหนึ่งนะ
ติดคุณตามากเลยน้องกิต
สามหรือสี่ครั้งต่อปีนะอ่าก็คือทำนาทั้งปีเลยนะณปัจจุบันนี้นะปริมาณน้ำของเขื่อนเราเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะอ่าคือน้ำยังเยอะอยู่นะน้ำยังเต็มเขื่อนอยู่นะยังสามารถให้เกษตรกรเนี่ยใช้น้ำได้ตลอดช่วงฤดูแล้งนี่เลยนะ ทางกรมประมงนะก็จะนำพันธุ์ปลาเนี่ยมาปล่อยที่เขื่อนนี้ทุกปีนะปีหนึ่งเนี่ยนับแสนตัวนะเพื่อชาวบ้านเนี่ยเขาได้หาปลาเป็นอาชีพเสริมกัน ทางเขื่อนของเรา ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นปลาบึกนะเป็นปลาน้ำจืดขนาดใหญ่ของเขื่อนเราปลาบึกเนี่ยคล้ายๆปลาสวายนะน้ำหนักกว่าหกสิบหรือว่าเจ็ดสิบกิโลกรัมต่อตัวนะฮะ วันนี้เป็นที่น่าเสียดายมากนะมีคลื่นลมนะถ้าไม่มีคลื่นลมคุณจะได้เห็นปลาบึกนะลอยเล่นน้ำเนี่ยตลอดแนวสันเขื่อนของเราเนี่ยนับร้อยตัวเลย ตอนนี้เขื่อนเรากำลังปรับปรุงภูมิทัศน์ด้านล่างใหม่ทั้งหมดให้เป็นสวนดอกไม้นะให้นักเที่ยวเนี่ยก็ไปถ่ายรูปกันเป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจนะ ส่วนคืนนี้นะครับ ทางเขื่อนเรามีงานนะเนี่ยฮะ เล่นเพลงของพ่อคอเสียงน้ำนะครับข้างล่างนี้นะคืนนี้ท่านก็ชมฟรีนะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆนะคืนนี้ ตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีเขื่อนเราจะเปิดน้ำนะครับเปิดน้ำล้นสปิลเวย์ทั้งสี่บานระบายนะคือตั้งแต่บ่ายสามโมงครึ่งนะจนถึงหกโมงเย็นนะอ่าท่านใดอยากดูน้ำล้นสปิลเวย์นะครับมาดูได้ด้านล่างนี้นะ
เออ
ตั้งแต่บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปนะครับทางเขื่อนเราจะเปิดน้ำนะ
มาดูเลย
เอาก่อนอื่นนะผมขอแนะนำการท่องเที่ยวสักนิดหนึ่งนะก็จะมีเรือหางยาวนะเป็นเรือของชาวบ้านนะพานักท่องเที่ยวเนี่ยเขาไปเล่นน้ำตกนะในเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะก่อนถึงน้ำตกเหวนรกก็จะมีน้ำตกขนาดเล็กสามน้ำตกด้วยกันได้ลงเล่นน้ำได้ด้วยนะไม่ว่าจะเป็นน้ำตกเขาช่องลมน้ำตกผางามงอนแล้วก็น้ำตกคลองคลานนะถ้านั่งเรือนะฮะชมวิวทิวทัศน์ไม่ลงเล่นน้ำตกนะใช้เวลาไปกลับเนี่ยอย่างน้อยสองชั่วโมงนะฮะถ้าลงเล่นน้ำตกเนี่ยนะใช้เวลาเกือบสามชั่วโมงเลยนะเพราะเรือเขาจะเปิดให้เราลงเล่นน้ำตกนะอ่า เพราะเรือเขาจะจอดให้เราลงเล่นน้ำตกแต่ละจุดเนี่ยนะจุดละประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ไม่ต้องกลัวอันตรายนะเพราะเรือทุกลำเนี่ยเขาจะมีเสื้อชูชีพให้เราใส่ด้วย แต่ถ้าคนไหนที่มีห่วงยางในตัวแล้วก็ไม่ต้องใช้นะปลอดภัยเหมือนกันนะ เขาเปิดบริการทุกวันนะครับเรือเนี่ยนะตั้งแต่หกโมงเช้าเลยนะจนถึงห้าโมงเย็นนะครับไม่เว้นวันหยุดราชการนะครับ ส่วนค่าบริการนั่งเรือนี่ก็ถูกมากเลยนะนั่งเรือไปเนี่ยนะแค่คนละยี่สิบบาทเองนะ อ่าแต่ตอนนั่งกลับนี่แหละครับ ร้อยแปดสิบนะ รวมแล้วตกคนละสองร้อยบาทนะฮะถ้าไปอย่างเดียวไม่กลับเสียยี่สิบบาทนะว่ายน้ำกลับกันเองนะครับเนี่ยครับเรือก็จอดตรงเขื่อนดินหรือว่าซับเดนแดมของเรานะเป็นที่จอดเรือหางยาวชาวบ้านก็จอดเรียงรายอยู่เนี่ยนะ เอาทีนี้มองไปด้านหน้ารถรางของเรานะครับชั้นสองหน้ารถรางของเรานะคือศาลเจ้าพ่อขุนด่านนะครับเจ้าเมืองนครนายกในสมัยกรุงศรีอยุธยานะท่านใดสนใจอยากจะกราบไหว้บูชานะเชิญเลยนะครับชั้นสองนะทางเขื่อนของเราก็มีเจ้าหน้าที่คอยบริการดอกไม้ธูปเทียนอยู่ข้างบนนี้นะฮะ ส่วนนักท่องเที่ยวท่านใดนะครับที่มีความประสงค์อยากจะลงเดินเล่นตรงจุดไหนอยากจะถ่ายรูปตรงไหนก็บอกเราได้นะเดี๋ยวเราจอดให้คุณลงคุณจะได้ไม่ต้องเดินย้อนกลับมาอีกนะฮะ มีท่านใดที่ลงตรงป้ายโครงการพระดำริของเขื่อนขุนด่านปราการชลด้านหน้ารถรางเรามีไหมฮะถ้ามีเดี๋ยวเราจะจอดให้ลงมีไหมครับ อ่าลงนะ ขอบคุณนะครับ ที่มาใช้บริการรถรางของเรานะครับ โอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับ <laughs> ท่านใดลงก่อนว่านั่งไม่คุ้มสามสิบบาทนะขาดทุนนะ โอเคครับ ส่วนอาคารด้านหน้ารถรางเราคือร้านกาแฟนะฮะ ร้านกาแฟสวัสดิการของเขื่อนขุนด่านปราการชลนะ ด้านหลังร้านกาแฟคือจุดชมวิว ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยขึ้นไปถ่ายรูปชมวิวได้วิวก็สวยงามมากนะครับ ส่วนท่านใดที่อยากจะเข้าห้องน้ำนะ ทางเขื่อนของเราเนี่ยมีห้องน้ำไว้คอยบริการนะครับ อยู่ลานจอดรถชั้นสองนะ หลังคาสีน้ำตาลนะ
สนุกไหมครับโอ้โหน้องกฤษสนุกไหมครับ
เดินขึ้นบันไดไปเข้าห้องน้ำได้เลยนะครับ ค่าบริการห้องน้ำ